สวัสดีค่ะ นิชกรนะคะ วันนี้อยู่ที่สวน ต้นไม้นะคะน้องก็เริ่มทำธุรกิจใหม่ค่ะ รับจัดสวนนะคะแล้วก็มี ดอกไม้ต้นไม้นะคะ ที่อยู่ใน บริษัทนะคะของน้องนะคะ ก็มีหลายที่ค่ะ มีหลายอย่างถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะ ก็มีหลายอย่างเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจได้นะคะ ว่าต้นไม้แต่ละแบบที่เรามีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ติดต่อผ่านมาได้สำหรับรับจัดสวนต้นไม้มีหลายประเภทนะคะแล้วก็รับ ทั้งจัดสวนด้วยแล้วก็สั่งตามออเดอร์ด้วยนะคะนิชกรก็ เป็น จะให้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบที่เอาไว้จัดสวนนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกตะโกนะคะ เป็นบอนไซ มีต้นปาล์มมีต้นตาล นะคะ ก็ดูตามลักษณะแล้วก็ใครสนใจก็ ยินดีเลยค่ะ นะคะ